กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้มาพบกับบ่าวลุยคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย จังใดก็ขอฝากความฮักและความคิดฮอดไปหาพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเนาะ ถ้าหากพี่ๆน้องๆท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องน้อยๆของบ่าวลุยได้มีกำลังใจในการนำเสนอเรื่องราวดีๆของเมือง LAOS เมืองไทยและก็หลายๆประเทศในอาเซียนเรานี้มาให้แม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอย่างเป็นปกติเลยเนาะทุกคน สำหรับเรื่องราวดีๆในวันนี้เนาะบ่าวลุยจะพาแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมเรื่องราวดีๆของพี่น้องอยู่ในประเทศอาเซียนเฮาเนี่ยเนาะก็คือสาวเมียนมาซึ่งว่าเป็นยูทูบเบอร์ดัง อยู่ในประเทศเมียนมาเนาะที่เพิ่นได้เดินทางมา กรุงเทพมหานครทุกคนรับเป็นครั้งแรกเนาะที่เพิ่นได้เห็นตึกอาคารที่ว่าสูงๆหลังจากที่ผ่านมาเพิ่นก็ บ่ได้เห็นจักเทื่อนะกับตึกอาคารหรือว่ากรุงเทพมหานครเนาะเคยเบิ่งผ่านแต่ ช่อง YouTube หน้าจอทีวีอย่างทุกคนแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นได้มาเห็นตัวจริงตึกอาคารรวมทั้งสถานที่สำคัญหลายๆอย่างเนาะบ่าวลุยคิดว่าคลิปนี้ต้องเป็นประโยชน์และก็ได้ความรู้อย่างแน่นอนเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆอยู่ในกรุงเทพมหานครรวมทั้งตึกอาคารที่ว่าสูงๆบางตึกนี้เราก็ได้ฮู้ชื่อฮู้เสียงเรียงนามเพราะว่าคนที่พาเพิ่นมาก็เป็นคนไทยทุกคนเพิ่นจะฮู้รายละเอียดบางเทื่อก็มีข้อมูลแน่เนาะเพิ่นจังได้แนะนำน้องเพิ่นแล้วก็หลายๆคนที่เข้าไปรับชมคลิปวิดีโอดังกล่าวเนาะก่อนอื่นบ่ลุยก็ต้องขอขอบใจและต้องขออนุญาตเด้อเรื่องราวดีๆนี้เนาะจากช่อง YouTube น้องหอมท่าเดือทุกคนที่บ่ลุยได้นำเอาเรื่องราวเพิ่นมานำเสนอมา reaction ต่อให้แม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เนาะเอาทุกคนเพื่อเป็นการสร้างเสียเวลาไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยเนาะว่าเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรแล้วเราจะมาลงกันหลังจากที่รับชมวิดีโอจบไปเนาะทุกคนไปเลย
โอ้โหเห็นอย่างนี้เนาะ
เห็นไหมมองเห็นไหม
ถ่ายรูปเอาตึกทุกคน
มาเปิดเปิดกระจกไหม
ไหน
โอ
โอ้สวย
้สวยงาม
มันจะแต่แต่มันจะร้อนลงมานะ
สวย
สวยงามสบายดีน้องหอมสบายดีเนาะสบายดีหมดทุกคนเด้อ
เรื่องของรถติดนั้นเคยเห็นแต่ ใน โทรศัพท์หรือว่าออกข่าวบ่อยๆนะคะวันนี้ได้มาลองสัมผัสดูนะคะแต่ตอนนี้อันนี้ยังไม่ได้ขึ้นทางด่วนยังไม่ได้ขึ้นข้างบนเลยนะคะก็ติดอยู่แล้วนะคะข้างล่าง
อืม
<laughs> ปกติก็คือรถติดแบบนี้ตลอดเลยใช่ไหมคะพี่ก้อง
เออ
ติดนะตรงนี้มันเป็น
อืม
เออเขาเรียกอะไรอ่ะ ถนนเอ่อสุขุมวิทสายเก่าก็จะ
อืม
ค่ะ
เป็นรถที่เขาวิ่งขน
อืม
ขนของ
ของอ่าจากท่าเรือ ถ้าตรงตรงถ้าวิ่งซ้ายไปเนี่ยจะไปปากน้ำ
โอ้ อืม
นะปากน้ำเอ่อบางนา
อืม ค่ะ
ได้แล้วมันก็จะมีแบบพวกบริษัทขนส่งอ่ะชิปปิ้ง
อืม
ค่ะ
เลยอยู่เต็มเลย
อืม
มันก็จะมีตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยเต็มเลย
ค่ะ หนูคิดว่าหนูเชื่อว่าที่ที่ในกรุงเทพน่าน่าจะทุกซอยทุกลูกเออทุกอะไรเนี่ยมันน่าจะมีรถเยอะเหมือนกันหมดแน่เลยใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ครับมีแต่แบบเขาซื้อรถเนี่ย
รถถูกใช่ไหมคะ
อืม
ถูกไหมก็ก็ก็ถูกนะ
<laughs> รถ รถไม่ถูกแต่ว่ามีคนใช้กันเยอะเนาะ
เออ
ใช่ใช้เยอะ
เพราะว่าใช้รถมันสะดวกสบายไม่โดนฝนไม่โดนแดดด้วยอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
ใช่มันสะดวกดี
อืม
สลัมนี่สลัมนี่คือแบบว่าใคร
กว่าไม่เหลือเลยไม่หมด สลัมก็คือ
โอ้โ
เป็นคน
คน
ห
ตั้งให้
คนยากคนคนจนเนี่ยแบบเนี้ยอย่างตรงเนี้ย
อืม
เอ่ออยู่อ่ะกันเยอะเขาไม่มีตังค์พวกนี้ก็จะไม่มีตังค์ไม่มีเงินใช้
อื
ต้องซื้อไหมคะที่อย่างนี้
ม
ไม่ต้องซื้อเขาสร้างกันเองมาจับจองแล้วก็สร้าง
อ๋อ
สร้าง
เออ
สร้างสร้างอะไรเงี้ย จะขายได้ไหมก็อันอันอันนี้ไม่รู้จริงๆนะเพราะว่าไม่รู้ว่าขาย
อ๋อ
เออ
ได้ไม่ได้แต่เขา สร้างมาให้เช่าได้
อ๋อหมูสร้างออกมาออก
โอ้
ใช่
โอ
แล้วตอนหลัง้ ก็สร้างไอ้ตรงนั้นน่ะไอ้ที่เป็น
มีแบบนี้เลยเนาะ
กั้นไว้อะ
ตอกตอกหมุดไว้กั้นไว้อ่ะคือ การดูแลของกรมเจ้าท่าเขาไม่ให้แบบ
เออ
ห้ามห้ามเกินออกมาตรงนั้นใช่ไหม
ห้ามเกินออกมาแล้วนะสร้างยังไงก็แล้วแต่
โอ้ สลัมอันนี้ว่าเขาเอิ้นสลัมนะทุกคน
ตอนนี้คือ ถ้าอยู่อย่างนี้นะถ้าสร้างหดเข้าไปนะ
แต่จั่งใดคือเป็นอันนี้เนาะ
ไอเนี่ยที่พี่ว่ามันจะเป็น คนสลัมอยู่เนี่ยเขาเนี่ยอย่างแถวนั้นทั้งยาวเนี่ยเขาอยู่ได้ทั้งหมดสามห้องนั้นน่ะ
อืม
ค่ะ
โอ้
เห็นไหมฮะมีหนึ่งสองสาม
ดูเหมือนจะพัง
อ่าอย่างเงี้ยแหละ
อืม
เลยอ่ะพี่เนาะ
ใช่ ถ้าถ้าเป็นไม้ผุมันก็จะพังลงไปตอนหลังก็เปลี่ยนบางอันก็เปลี่ยนเป็นเอ่อ
อื ม
เสาปูน
เสาซีเมนต์มันก็ไม่พัง
อืม
อย่างนี้คือคนสร้างให้ไหมหรือว่าเขาสร้างเองคะ
โอ้ โอ้
เขา
พี่
สร้างอยู่ใน
สร้างเอง
อืม
หนองน้ำนี่เลยเนาะ
ไม่มีใครสร้างให้
เสียวเนาะถ้ามันถล่มไปทีนึงก็คือ
สร้างเองเนาะ
แต่ก็ก็ลงก็ลงไปลงนั้นน่ะน้องน้ำเน่าๆอ่ะ
หมดเลยเนี่ย <laughs>
เนี่ยทั้งนั้นเลย
โอ
โอ้โหใช่หมดเลย
ก็บาง้คนก็มาปรับปรุงใหม่ก็จะเป็น
อืมอืม
เอ่อผนังก็เป็นกระเบื้องเนี่ยตรงตรงนี้เป็นผนังกระเบื้องติดแอร์ด้วยนะน้อง
ค่ะอัน อันนี้ก็แสดงว่ามีมีตังค์
น้องหอมเห็นป่ะ
โอ้
หน่อย
แล้วมีตังค์หน่อยติดแอร์ให้เช่านะเนี่ย
อืม โอ
ห้องห้อง
้
อืม
ล็อกๆเนี่ย
ไม่เช่าด้วย
ห้องเดือนละเท่าไหร่อะไรเงี้ย
โอ้
อืม โอ
อืม อืม
้
โอ้ตึกเนาะ
มันสูงเกินจนแบบดูห้องอ่ะเหมือนเล็กๆอะพี่เนาะมันมีคนอยู่ทุกห้องใช่ไหม
อ่า อันนั้นตึกใบหยกที่เราจะขึ้น เอช เอ็ม อ่ะที่เป็น
โอ
โอ
ทำไม้
อันนี้ตึกประโยค
้ตึกใบหยก
ใบหยกสอง
ตึกใบหยกตัวนี้เนาะ
ใบหยกหนึ่งเตี้ยๆไอ้ที่ไอ้ที่เป็นสามเหลี่ยมขึ้นมาข้างๆกันแล้วเป็นสีๆน่ะใบ
อ๋อ
โอ้
ใบหยกหนึ่งเนี่ยเนี่ยทางซ้ายมื้ออ๋อหนึ่งและสอง
โอ อันนี้ตึกประโยค
อืม
คืออันที่สูงสูง
เอส เอ็ม
ที่เป็น
โอ้โห
เอช เอ็ม
เออ
ตึกประโยคนี่มีกี่ชั้นคะพี่
โอ้ หน้าจอใหญ่เนาะ
อืมพี่จำไม่ได้เขาบอกว่าแต่ชั้นที่ทานอาหารที่แปดสิบเจ็ดชั้นน่ะ
ร้อยร้อยกว่าไหมคะ โอ้โห
โอ
สูง
ที่ที่
้
มาก
ทานอาหารนะครับ
อ่ะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆอีกทีนึง
ก็ถนนเส้นนี้มันติดกับตึกสูงๆหมดเนาะ
นี่โอ้โหอยู่ใกล้มากตอนนี้
เห็นชัดขนาดทุกคนบ่
โอ้โห
ตึกใบหยก โอ้ ตัวนี้นะตึกใบหยก
ยังกับดินสอดินสอเลยแหลมชุดขึ้นไปข้างบนเลยนะคะตึกประโยคนี่
<laughs>
ได้เห็นใกล้ๆแล้วนะคะ
โอ้โห สวยงาม
จากที่เคยทำคลิป reaction มาได้มาเห็นตึกจริงๆแล้วนะคะ
เออ
โอ้โห
โอ้ย น้องหอมเป็นคนเมียนมาเนาะจากที่เห็นคลิป
ยังไงบ้างสู
reaction วันนี้มาเห็นตัวจริงทุกคน บอกเลยก็ยังมีความฝันแบบนั้นแท้เนาะ
อะไรยิ้มอย่างเดียวเลย
อึ้งเลยอึ้งเลย
นะพี่พล
เออ
ไม่เคยเห็นเลย
พี่พลเห็นตึกตึกสามตึกนั้นนะสี่ตึกอ่ะเป็นรูปนกอ่ะเห็นไหม
อืม
ไหน
มันมันนกไหมตรงนู้นอ่ะ
โอ้
โอ้
เออ
สี่ตึกที่มันเหมือนกันเลยอ่ะอันนั้นเป็นคอนโดนะครับ
โอ
โอ้
ไอ้นั่นอ่ะ
้
ห้องประมาณสองร้อยล้านไอ้ข้างบน
อ๋อ
โอ
สุดนะสอ้งร้อยล้านบาท
ห้องสองร้อยล้าน
เขาทำขายเหรอคะน่ะ
ขายครับก็คือคนมาทำขายอ่านี่ด้านนี้
โอ้
ห้องหนึ่งสองร้อยล้านโอ
เดิม อันนี้ก็จะเห็นแล้วตึกที่ว่าเนี่ยฮะ
้ตาย
โอ
คอนโด
ตึก้ไอ้ มหานคร
โอ้ตึกมหานครอะ
ใช่ที่มัน
อืม
ตึกมหานครอ๋ออยู่ไหนก็ไม่เห็นแล้ว
เป็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อืม
ที่มันเหมือนแบบ ไอ้ตัวต่อมัน
โอ้สวยมาก
กดไปกดมาเดี๋ยววันหลังจะพาไปชมนะ
อ๋อนั่นไงนั่นไงนั่นไง
โอ้
เนี่ย
โอ้นั่นไงหัน
นู่นนู่น
โอ
นู้่น พี่ก็ไม่รู้ข้างบนมันมีอะไรอะนะแต่มันทำเป็นกลม
เออ
ตึกแต่ละตึกนี่คือรูปร่างแตกต่างกันหมดเลยพี่เนาะไอ้ลูกกลมๆแล้วลูกอะไรไม่รู้ใหญ่มาก
โอ้เขตนี้เนาะ สุดยอดการก่อสร้างเลยเนาะเขตนี้เนาะ
โอ
ที่เป็น
้ อันนี้กี่ชั้นเนี่ยสูงมาก
ฮะ
สูงมากเลย
ไอ้นี่ นี่ตึกที่ว่าเนี่ยครับตึกมันจะอยู่นี่น้องมองแบบนี้
อืม
ตึกตึกจักรๆอ่ะมันจะ
อืม
โอ
มี
ค่ะ
นั่นถ้นนสาทรครับ
เนาะ
ค่ะ
ตึกจักรๆจะอยู่ถนนสาทร
เออตึกที่เป็นนกอะอยู่ฝั่งนี้นั่นไง
อืม
ใช่ครับ
เห็นนกนี่นกสี่ตัว
อืม
แต่ดูมุมนี้ไม่ค่อยดูเหมือนนกแต่ดูเมื่อกี้ดูข้างๆเหมือนนกมากดูสูดูซิมีกี่ชั้น
ใช่
อืม
เนี่ยโอ้โห
ดูดิ
มีกี่ชั้นนะกี่ห้องเนี่ย
โอ้ โอ้วัน
ด้านนี้กระจก
ฮะ
นี้ก็พอแล้วเนาะ
วันนี้ก็กระจกหมดเลยเนี่ยห้นูโอ้โห
โอ
ดูดูดู
บ่ลุยเคยเบิ่งแต่ภาพไกลๆภาพมุมสูงแต่
ตึกอะไร
ข้างหน้าสวยมากเลย
ทุกคนบ่ได้มาเบิ่งมอๆแบบนี้จักเทื่อเนาะ
มันถ่ายไม่ได้ดูดูข้างๆนี้ก็ดูแปลกดีอยู่เนี่ยรูปรูปร่างแปลกดี
โอ้เบิ่งหม้ออลังการนะแม่ทุกคน โอ้เป็นแก้วหมดเลย
รูปสามเหลี่ยมมีคนอยู่ข้างในไหมอะ
อืม
ข้างล่างนะ
ค่ะ
อันนั้นคือข้างล่างไม่เสียตังค์แต่อันเนี้ยคือเราเราเสียเงิน
อืม
ค่ะ
เอ่อน่าจะประมาณสักเอ่อพี่จำไม่ได้น่าจะแปดสิบมั้ง
อืม
แปดสิบบาท
อ๋อ
อืม
โทเวใช่ไหม
แปดสิบบาท
อ่าโทเว
โทเว
ดอนเมืองโทเว
อืม
บนมือโทเว
โทวีแปลว่าอะไรอะพี่
โอ้
โทเวโทเวก็คือเป็นทางลอยฟ้าคล้ายกันนะ
โอ้อลังการขนาดเมื่อกี้เนาะ โอ้โหพิลึกแท้
อืม
อืม
จะจะขึ้นไปบนสะพานเอ้ยสะพานอีกแล้วใช่ไหม
อืม
ใช่ข้างบนเนี่ย
ไม่ใช่สะพานสูงอีกใช่ไหมคะ
สะพานสูงใช่ครับวิ่งลอยนึขนานไปกับถนนถนนก็
อืม
อ๋อ
ข้างล่างก็มีถนนเป็นถนนแบบเนี้ย
เดี๋ยวพี่ก้องจะพาขับรถบินเนี่ยไปบินบนท้องฟ้า
อืม อืม <laughs> เออพี่ก้องเนาะคนขับรถซื้อพี่ก้องเนาะ
<laughs> นี่เหรอคะโทเว
ใช่ครับ
ด่านดินแดงเหรอ
อืม
แปดสิบบาท
อืม
โอ้โห เจ๋งจังเลยเครื่องอัจฉริยะไม่ต้องใช้คนไม่เห็นคนคนอยู่ข้างในใช่ไหมคะ
คนอยู่ในแต่ว่าเขาจะนั่งเฉยๆ
โอ้ใส่ใจค่าทางเราเมื่อกี้นี่เนาะ
อ๋อ แต่ละตึกนี่คือหนูว่าหนูคิดว่าไม่น่าจะ
โอ้ไม่เห็นตึกอีกแล้วทุกคน
ยังไงอ่ะไม่น้อยกว่าห้าสิบชั้นอ่ะหนูคิดว่านะ
อืม อืม
มันสูงมากเลย
โต้
โอ ดู โอ้โห
โอ้
อ๋อ มันมีคนอยู่เต็มทุกห้องหรือเปล่าไม่รู้นะ ใช่ครับ
อืม
นี่ก็คือเซ็นทรัลลาดพร้าวครับ
โอ้บุรวยแท้แล้วอยู่บ่ได้เลยเนาะ
แล้วก็โรงแรมเซ็นทรัลใช่ครับ
อืม
อืม
ลาดพร้าว
ใช่เซ็นทรัลลาดพร้าว
มึงไหมทุกคน
ถ่ายเก็บไว้เยอะๆสูเอาไว้ให้น้องพลอยหอมดู
<laughs>
<laughs> น้องพลอยหอมบอกว่าเห็นตึกสูงๆถ่ายมาให้ดูหน่อยวะ
อืม
เออสูงสูงแล้วก็มี อยู่บนทางด่วนเงี้ยเหรอน้องก็บอกแล้วก็ตื่นตาตื่ใจบอกเลยวันหนึ่งหนูต้องมา
อืม <laughs>
ใช่วันหนึ่งต้องได้มา
อืม
เพราะว่ามี เอฟ พี เอฟ ซี ของน้องไว้บอกว่าให้พามาด้วย
ไอ้ตึกนั้นเป็นช้าง เดี๋ยวเดี๋ยวมองกลับไปนะมันมีตึกหนึ่งหน้าตาเหมือนช้างเลย
อืม
เหรอคะ
เนี่ยเนี่ย
ฝั่ง
อืม
มันขวางอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะต้องต้องต้องเลยไปหน่อยเพราะเมื่อกี้
นี้เหรอ
พอเบิ่งนำมุมกล้องไปเนาะ
มองกลับไปมันเหมือนช้างมีลูกตรงลูกตาอะไรเงี้ย
โอ้บ่
ค่ะ
ตรงนู้นอ่ะมันบัง
เลยซ้ำกับเห็นตัวจริงเลยเนาะ
เดี๋ยวเราดูนะว่าว่ามันเห็นหรือเปล่า
ค่ะโอ้ตึกนั้นด้วยฝ่ายมาแดมจิ๊บ
อืม
อ๋อโน่นโน่น
ประธานดินสอ
เห็นป่ะมีงาด้วย
โน่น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 
งาทองทองอ่ะ
เห็นอยู่ครับที่ตึกสีขาวสามสามตึก
โอ้ตึก
ไหน
น่ะตึกนั้นบังอยู่
ตึกมีรูปคล้ายคือช้างทุกคนเป็นตึกอีหยังเนาะ
ไกลไปแล้ว
ไม่เห็นแล้ว
เดี๋ยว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 
โน่นโน่น
อืม
มองกลับไป
โน่นโน่น
เดี๋ยวมองกลับไปเห็น
โน่นโน่นเห็นไหม
ตึกขาวๆเป็นช้างเห็นป่ะเป็นงา
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเออเหมือน
มี
อืม
ช้างเหมือนช้าง
ลูกตาด้วยนะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
เขาเรียกตึกช้าง
เออ
อ๋อเหมือนช้างจริงด้วย
อ่า
ตึกช้าง
โอ้ รถไฟรถไฟ
<laughs> อืม
เมื่อก่อนรถไฟก็จะเป็นรถไฟรุ่นเก่าๆเดี๋ยวนี้เป็นรถไฟที่วิ่งอยู่ในรางเลย
อืม
อ๋อนี่คือที่จอดรถไฟใช่ไหมคะ
ใช่ครับสถานี
โอ้รถไฟเข้ามาจอดแล้ว
อืม
อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะเขาอยู่ข้างใน
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มีไปอีก
<laughs> อ๋อค่ะ
เดี๋ยววิ่งกลับไปของของไทยเห็นไหม
รถไฟโบราณเหรอคะ
เออนี่ของไทยเลย
อืม
ยังวิ่งอยู่บนข้างบนอยู่เลยเนาะ
ใช่รางกับเขาด้วย
โอ้โห
<laughs>
เมื่อก่อนวิ่งข้างล่างไงตอนนี้เอาขึ้นมาวิ่งข้างบน
ค่ะ
เพื่อไม่ให้รถ
อ๋อ
เออ
ติดนะฮะ
ค่ะ
โอ้
ที่ประเทศไทยนี่คือสร้างตึกแบบแปลกๆเยอะเลยนะพี่เนาะ
อืม
ใช่ครับ
มีหลากหลายรูปแบบมากๆเลยอ่ะ
<laughs>
อันนี้คือเราอยู่บนทางด่วนสูงสูงสูงสุดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
ใช่ครับ
อืม
อืม
ถ้ามองไกลๆก็คือไม่ค่อยเห็นเพราะว่าควันมันเยอะ
ใช่
โอ้เครื่องบินอะซื้อ เครื่องบินกำลังขึ้น
อ่าใช่
กำลังขึ้น
เห็นเลยน่าจะอยู่
เครื่องบิน <laughs>
มันจะเห็นว่าสนามบินอยู่ขวามือ
เราอยู่บนนี้นี่คือสูงมากเหมือนแบบลอยอยู่ข้างบน
อืม
ใช่ครับ
เหมือนลอยอยู่ข้างบนเลยอ่ะมองไปเห็นแบบบนบ้านเลยอ่ะ ถ้าเทียบเป็นเป็นตึกนี่คือประมาณกี่เราอยู่ประมาณกี่ชั้นเนี่ยพี่
ประมาณสัก เอ่อ
อืม
น่าจะประมาณสัก ยี่สิบชั้น
ที่เราอยู่ตอนนี้นะ
เออประมาณยี่สิบนะ
อืม
โอ้
นะเอาตรงนี้เหรอใต้ทางด่วนนี้ก็ประมาณสักสิบห้าชั้น
ค่ะ ที่เราอยู่ สิบห้าชั้นโอ้
เพราะชั้น
อืม
นะ
หนึ่งแค่เมตรเดียวเองอะ
ท่าอากาศยานดอนเมืองท่าอากาศยาน
ไม่สูงสิบห้าเมตร
อืม
ดอนเมืองสนามบิน
ใช่ครับ
โอ้
สนามบินแล้วเนี่ย
แต่เรามองไม่เห็นเครื่องบินอ่า
มองไม่เห็นเครื่องบิน เพราะว่ามันในนี่ตึกมันบัง
มันบังหมดเลย
<laughs>
เนี่ย
อ๋อ
รอจอด
เครื่องบินกำลังจะลงโอ้
เอาเครื่องบิน
นี่อยากเชื่อนะลำเบ้อเร่อเลย
ตัวใหญ่มาก ลำใหญ่มาก
เขตนี้มันเขตสนามบินบ่เนาะ
แต่ว่าในคลิปที่ถ่ายมันตัวเล็ก
โอ้โหเครื่องบิน
สนามบิน
นิดเดียว
เยอะมากเลยเนี่ย
สุวรรณภูมิหรือว่าดอนเมืองบ่
เอ๊ะ
นึกว่าเห็นหางมันอย่าง
แถวนี้เนาะ
เห็นแค่หางวันนี้
เดียว
ใช่
โอ้สวยมากอันนี้ตอนกลางคืนนี่น่าจะมีไฟ
<laughs>
อ่า
นะพี่เนาะ
อู้วัด
น่าสวยมันเป็นไฟสีทอง
โอ้สวยมาก
โลหะโลหะปราสาท
โลหะปราสาท
ใช่ภูเขาทองอยู่ด้านซ้ายนู้นข้างหลัง
เออ
อันนี้ที่เขาจัดเอ่อวันงานวันพ่อกันใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับแล้วส่วนนี้ก็จะเป็น
นี่
อืม
ไอ้นี่ฮะ
เสาอะไร
ไอ้ประชาธิปไตย
ประชาธิปไตย
เอ่อ
โอ้
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับ
อ๋ออนุสาวรีย์
โอ้อนุสาวรีย์
อันนี้เหรอ
เอ่อที่เขา
ประชาธิปไตย
รถไฟไม่ใช่รถเมล์
ประท้วงกันนะ
อืม
รถเมล์
ที่เขาประท้วงกันไง
เออ
อ๋อ อนุสาวรีย์ชัย
ที่
อืม
ใช่ไหมคะ
คือเขาบอกว่าพี่พี่ไม่มาประท้วงเหรอ
ชัยสมรภูมิเอ้ยไม่ใช่
หมอไม่มา
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
โอ้บ่ลุยเห็น
อนุสาวรีย์ประชาธิป
ประชาธิปไตย
อนุสาวรีย์
ไตย ประชาธิปไตย
อืม
อ่า
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
เคยเห็นแต่ในคลิปนะยังไม่เคยมาจุดตรงนี้เลย
อืม อืม
ไอ้นี่ก็คือ
โอ้โหอันนี้คือใจกลางเมืองเลยไหมคะ หรือไม่ใช่
อืมไม่ใช่
อืม
ยังไม่ใช่ใช่ไหมคะ
อืม
ไอ้ตรงไอ้ที่ข้างบนในพานน่ะเขาเป็นแบบเหมือนกับเป็น
ค่ะ
เออ มันเป็นเหมือนบทบัญญัติอะ
อืม
บัญญัติ
บัญบัญญัติบัญญัติแบบบัญญัติของ
คือ
ของเอ่อพวกกฎหมายพวกอะไรเงี้ยเป็นให้แบบ
อืม
ใช้ในประเทศคล้ายๆอย่างนั้นนะครับ
อืม
ค่ะ
มันเป็นอยู่บนพานนั่นคือจริงๆบทบทบัญญัติให้แบบว่าเ
อืม
อ๋อ
ป็นประชาธิปไตย
เป็นหนังสือใช่ไหมคะ
ใช่จริงๆ
อ๋อ
อืม
คืออย่างนั้นแต่แต่เขาทำเป็น
อ๋อ
โลหะมันจะได้
ค่ะ
อืม
ไม่พัง
อ๋อ
เออครับ
ไม่ได้สังเกตเลยตรงนั้นทีแรกหนูนึกว่าเป็น
อืมอืม
จุดที่แบบว่าเขาปล่อยน้ำออกมาอย่างนี้หรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่
เอ๊ะนี่เขามาถ่ายอะไรวะ
เออ
สวยมาก
โอ้มี
ไม่ปกติ
มีสี่เสานะ
ความหมายเนาะ
ปกติตรงตรงหัวงูอ่ะ
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยทุกคนโอ้สุด
เขาจะพ่นน้ำออกมา
ค่ะมิสเตอร์วันฮัลโหล
ยอดเนาะ โอ้สบายดี
<laughs> มาเจอมิสเตอร์วันคนเดิมด้วยนะคะ ไม่เจอกันนานเลย
เออ
สบายดีไหมคะ
Always the same.
Always the same แปลว่า
เออ
สบายดี
เหมือนปกติ
อ๋อปกติ
ปกติ
<laughs> ค่ะ
อืม
ให้หนูช่วยถือไหมคะหรือว่าได้อยู่ค่ะ
อืม
ตอนนี้นะคะพี่ทุกคนน้องหอมกับพี่พลนะคะ
อืม
มาอยู่ที่สำนักนะคะ
อืม
ทะเบียนอำเภอธัญบุรีนะคะ เพราะว่าน้องหอมมามากับพี่ก้องค่ะนะคะน้องพี่ก้องกับน้องหอมเมืองเลยนะคะ
อืม
จะมาทำเรื่องในการจดทะเบียนสมรสเพื่อเป็นภรรยาถูกต้องตามกฎหมายนั่นเองนะคะพี่พลและตอนนี้น้องหอมเองก็ได้มามาร่วมด้วยกับพี่เขานะคะ
อืม อืม
แต่ว่าเอ่อเมื่อกี้นะคะ
อืม
ระหว่างทางที่มานะคะ ก็เกิดเหตุเอ่อไม่คาดคิดนะคะ
อืม
เกิดเรื่องไม่คาดคิดคือแบบตกใจมากเลย เพราะว่าพี่ก้องนะคะ พี่ก้องแบบท้องเสียแล้วก็อ้วกนะคะ กลางทางเลยนะคะ
อืม
ที่ปั๊มน้ำมันนะคะ เราไปเข้าในจอดในปั๊มน้ำมันอยู่นะคะคือพี่เขาอะไปเข้าห้องน้ำไม่ไหว
อืม
แล้วก็คือจู่ๆก็คือแบบ
เออ
คือแบบว่าอาการหนักอะนะคะ อ้วกออกมาแบบโอ้โหเยอะมากเลยนะคะจนแบบ
โอ้
น้องหอมทำตัวไม่ถูกอะว่าจะเรียกรถรถพยาบาลไหมหรือว่าจะต้องทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
เป็นห่วงพี่เขามากเลยนะคะ
อืม
เมื่อกี้นี่คือตกใจมากนะคะ เพราะว่าน้องหอมเองก็ขับรถไม่เป็นนะคะ
อืม
ในกรุงเทพพี่พลด้วยและน้องหอมอีกนะคะ ก็แบบไม่รู้เบอร์โทรติดต่อหาโรงพยาบาลด้วยอะไรเงี้ยพี่เขานี่คือหน้าซีดมากแล้วก็พูดไม่ออกเลยนะคะ
อืม
ตกใจมากนะคะ
โอ
แต่ว่า
้
พี่เขายังต้องแบบมีนัดที่แบบว่าจะต้องมาที่สำนักเอ่ออำเภอธัญบุรีเพื่อที่จะมาสัมภาษณ์ในเรื่องของจดทะเบียนสมรสนั่นเองนะคะ
อืม อืม
แล้วก็ตอนนี้น้องหอมกับพี่พลก็ได้มาอยู่ที่นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ อาการของพี่ก้องก็ดีขึ้นแล้ว
อืม
แล้วก็น้องหอมกับพี่พลก็คือแบบรออยู่ด้านนอกนะคะ เพราะว่าพี่ก้องเขาเข้าไปด้านในเพื่อที่จะไปสัมภาษณ์ในเรื่องของจดทะเบียนกับ
อืม อืม
คนไทยใหญ่กับเอ่อพมเอ่อคนไทยใหญ่กับคนไทยนั่นเองนะคะ เพื่อให้
อืม
อ่าจดทะเบียนให้มันแบบถูกต้องตามกฎหมายนั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะ
อืม
ในคลิปนี้น้องหอมเองก็ยังไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไงนะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
เอาเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องหลังจากที่ได้เบิ่งเรื่องราวดีๆของน้องหอมและก็ทีมงานของเพิ่นเนาะที่ได้เดินทางเข้ามาในประเทศไทยก็คือเป้าหมายของเพิ่นก็คือเข้ามาเฮ็ดเรื่องเกี่ยวกับเอกสารที่ว่าจดทะเบียนสมรสเนาะแต่ว่าคนไทยแล้วก็คนในเมียนมาก็คืออยู่แถวบ้านของน้องหอมนั่นแหละเนาะแต่ว่าสิ่งที่เราได้เห็นอยู่ในคลิปวิดีโอนี้ก็คือเพิ่นได้เห็นตึกอาคารได้ว่าสูงๆอยู่ในกรุงเทพเป็นครั้งแรกเนาะหลังจากที่ได้เบิ่งผ่านแต่หน้าจออ่าเบิ่ง YouTube อีหยังในระยะที่ผ่านมาเนาะแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นได้เห็นกับตาได้เห็นตัวจริงทุกคนมันก็น่าทึ่งแท้ๆเนาะบ่ลุยขนาดเบิ่งผ่านหน้าจอยังว่าปานได้ขี่อ่ารถร่วมกับน้องหอมเบิ่งตึกอาคารเลยทุกคนปู๊มันก็เป็นอะไรที่ว่าตื่นหูตื่นตาแท้ๆเนาะพร้อมทั้งได้ความรู้ไปพร้อมทุกคนก็คืออ้ายคนไทยหรือว่าพี่คนไทยเพิ่นได้แนะนำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะเกี่ยวกับอ่าตึกอาคารแด่หรือว่าชื่อของตึกอาคารแต่ละตึกมันก็จะมีชื่อมีเอกลักษณ์ของมันเพิ่นก็จะแนะนำให้ทุกคนเฮาก็ได้รู้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นอยู่ในต้นคลิปมันก็คือดังที่พี่เพิ่นว่าอ่าเป็นสลัมเนาะก็คือคนที่บ่ค่อยจะมีเงินเพิ่นจะไปอาศัยไปซ่อมแซมอยู่ในเขตดังกล่าวบ่ฮู้ว่ามันเป็นแบบนั้นแท้บ่ทุกคนเนาะบ่ลุยก็ได้เห็นภาพไปอยู่ในต้นคลิปหั้นนิดนึงเนาะดังที่อ้ายเพิ่นได้แนะนำไปทุกคน แล้วก็สุดท้ายแล้วก็เกิดสิ่งที่บ่น่าจะเกิดทุกคนก็คืออ้ายเพิ่นได้อ่าเจ็บท้องแล้วก็ฮากอ้วกออกกะทันหันทุกคนเฮ็ดให้อ่าเพิ่นต้องได้หยุดพักในการไปกวดหรือว่าไปซื้ออ่ายากินให้มันดีขึ้นเนาะดังที่น้องหอมเพิ่นนำเสนออยู่ในท้ายคลิปเนาะบ่าวลุยก็ขอเป็นกำลังใจขอให้หายไวเด้อเนาะทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆแล้วก็ได้ความรู้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างจากคลิปวิดีโอนี้เนาะบ่าวลุยก็ต้องขอขอบใจเด้อน้องหอมเนาะสำหรับมื้อนี้บ่าวลุยก็จะขออำลาพระจากไว้พี่น้องเพียงส่ำนี้เด้อเนาะสุดท้ายนี้ขอกล่าวว่าสบายดีบ๊ายบาย